นี่นะครับ อาการ
จากรักไม่
ตับ ตับ ตับนะครับ
เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
ไม่รู้ว่ามันดัง channel ไหน
นี่คือเธอ
ดังตลอดเลย
จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
อ้าว
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง
เอาวะนะ
จากวันนี้และทุกเวลา
โอเคนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวลอง ลองดูก่อนเนาะ จากอาการที่มันดังตับตับตับเวลาเปิดไปสักพักนะครับเนาะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังแบบมืดแปดด้านเลยนะ <laughs> ยังงงเลยนะครับ เพราะว่ามัน เอ่อ ค่อนข้าง มันไม่ได้เป็นเลยอะครับ มันไม่ได้เป็นแบบ คือมันไม่เหมือนอาการแบบ คือดับก็ดับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ มันไม่ได้ดับอะ มันต้องเปิดไปนานๆด้วยนะครับ เปิดไปนานๆประมาณแบบ สามสิบนาที ยี่สิบนาที สามสิบนาที อะไรเงี้ยครับ ถึงจะแบบมีอาการนะครับ ซึ่งถ้าเปิดแป๊บเดียวก็ไม่ดังนะฮะ ซึ่ง อืม เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ อาการนี้นะฮะ เดี๋ยวผมมาร์กไว้ก่อน มาร์กไว้ก่อนจะได้แบบไม่ผิด ไม่ได้ อย่าให้มันสลับกัน โอเค นี่ผมมาร์กไว้ ผมเบื้องต้นผมขอมุ่งไปที่ภาคขยายก่อนละกัน เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเลยเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นตอนที่แบบเริ่มมีอาการร้อนอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ถึงจะมีอาการ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะเป็น น่าจะเกี่ยว แต่ก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อน มันจะมีแบบเสียงตับ ตับ ตับ ตลอดเวลาเลยนะครับ ตลอดเวลาที่ เอ่อ เรา เราเปิดฟังอะเนาะนะครับ ซึ่ง ผมว่าภาคขยายอะเบื้องต้นอะ ผม ส่วนตัวผมนะ ก็ภาคขยายก็จะมีตัวคู่นี้นะครับ อื้อหือ เหมือนซ่อมมาแล้วหรือเปล่า เหมือนมีรอยซ่อมมาแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ โอเค โอเคนะครับผมผมนี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมนั่งมานั่งวิเคราะห์ดูก็คือเดี๋ยวผมลองเปิดอีกทีดีกว่า เพราะว่า เอ่อ ตอนนี้ภาคขยายเขามีสองตัวนะครับ ก็คือมีฝั่งซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็ซ้ายขวาเนาะนะครับ ซึ่ง ถ้าภาคขยายมันเสีย มันน่าจะไม่เสียพร้อมกันเนาะ มันน่าจะเสียตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมฮะ ซึ่งถ้ามันเสียตัวใดตัวหนึ่ง มันจะต้องดังแค่ channel เดียวใช่ไหมครับ มันจะต้องไม่ดังทั้งหมด ถ้ามันดังทั้ง ถ้ามันดังแบบมีอาการดังแบบ ทั้ง ทั้งสาม channel เลยเนี่ย นะครับ ทั้งซ้ายขวาแล้วก็ซับวูเฟอร์ด้วยเนี่ย แสดงว่า มันมามีสัญญาณเสียงปัญหาที่มีเสียงตับๆเนี่ย มันมาจาก Input นะครับ ไม่ได้อยู่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับภาคขยาย ฉะนั้นเดี๋ยวลองฟังอีกทีนึง แล้วก็เดี๋ยวถอด ถอด พอถ้าเกิดมันมีอาการปุ๊บเดี๋ยวเราถอดทีละ channel แล้วก็ แล้วก็ลองดูว่ามันดังทั้งทั้งสาม channel เลยหรือเปล่า ถ้ามันดังทั้งสามนี่สรุปว่ามันก็จะสรุปว่ามันเอ่อมันมาจากฝั่ง Input นะครับ ซึ่งเยอะแยะเลยนะครับ Input นะครับ นะครับ แต่ถ้ามันดัง channel ใน channel หนึ่งนะครับ หมายความว่าคือถอดอันนี้ปุ๊บหายดังเลยเนี่ย อาจจะมาที่ภาคขยายนะครับ แต่เบื้องต้นผมลองเปิดต้องลองเปิดฟังอีกที เพราะเสียงมันมันดังรุนแรงมาก เดี๋ยวเราพอมันนั่นปุ๊บเราก็ถอดออกทีละช่องนะครับ แล้วก็จะถอดออกทีละช่อง แล้วก็ฟังดูนะ เนาะอย่างนี้ดีกว่าครับ เราจะได้แบบ แยกแยะออกว่ามัน เอ่อ มันปัญหามันเกิดจากตรงจุดตรงไหนกันแน่นะ เพราะถ้าเรา เพราะถ้าเราแบบ ถ้าเรามาแบบนั้นมันเลยแบบเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบเปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยไม่ได้นะครับวิเคราะห์ให้ชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดเพลงฟังสักพักหนึ่งนะครับเนาะจนกว่ามันจะมีอาการแล้วก็เดี๋ยวลองลองถอด channel เนี่ยครับ channel ดูว่าถ้าถ้ามัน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 ดังมันมีเสียงแบบตึ๊บตึ๊บตึ๊บทั้งสาม channel เลยแสดงว่ามาจากภาคมาจากภาค input ละนะครับ ไม่เกี่ยวกับขยายละเราได้ตัดตัวเลือกไปนะครับ เดี๋ยวลองเปิดฟังก่อนนะครับเนาะหรือฟังไปเรื่อยจนกว่าจะมีอาการเป็นชั่วโมงเลยนะครับกว่าจะสามสิบนาทีอะครับประมาณขั้นต่ำ ถึงจะมีอาการ
เป็นวิธีที่ดีออก